สวัสดีค่ะ ตอนนี้เอาบ้านมาขายนะคะ บ้านแฝด สี่สิบเก้า ตารางวา มีห้องโถงใหญ่ เป็นห้องรับแขกสวยงามกว้างขวางมากเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ นี่นี่ดูก่อนค่ะ กว้าง แล้วก็มีทางเล่นระดับนะคะ ที่สามารถวางโต๊ะทานข้าวหรือเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ค่ะ ห้องทำการบ้านอะไรได้หมด นี่ภาพสวยมากเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ ห้องน้ำมีชั้นบนเนี่ยจะมีอ่างอาบน้ำ เป็นห้อง master นะคะ บนชั้นสอง โอ้ยใครอยากตีฟองจัดไปเลยค่ะ อ่างอาบน้ำพิเศษ นี่นี่นี่กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆนะคะ นอนแช่อ่างตีฟอง เอาแบบหอมๆกลิ่นโรสแมรี่ก็ได้ค่ะ รับรองชื่นใจ นี่คือห้อง master นะคะ เป็นห้องใหญ่สำหรับครอบครัวใหญ่ ก็คือจะเป็นขนาดใหญ่มากแล้วก็กว้าง สามารถ built-in ให้ ตู้เสื้อผ้าเราก็แถมด้วยนะ ขนาดใหญ่มาก อันนี้พื้นที่จริงนะคะ แล้วก็นี่ห้องเด็กน้อยค่ะ ดูก่อนนะคะ ห้องเด็กน้อยก็จะเป็นประมาณแบบ เล็กๆ แต่ว่ากว้างอยู่ค่ะ วางเตียงวางตู้ได้ มีตู้ให้ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ไว้จัดมุมเล่นๆให้น้อง นะคะ มีโต๊ะเรียนหนังสือ อ่ะ เรามาดูห้องเด็กน้อยห้องที่สองกันค่ะ นี่เลย เปิดไปปุ๊บก็เท่ากันนะคะ แล้วก็มีผ้าม่าน มีแอร์พร้อม ตู้พร้อม ใครที่ซื้อไปหลังนี้นะคะ ถือกระเป๋าใบเดียวเข้าได้เลยค่ะ อันนี้ลงบันไดมา ลงลงมาแล้ว มาดูดูดูอ๋อ มีผ้าม่านด้วยค่ะ ติดตรงทางเดินบันไดให้พร้อมนะคะ ตามบันไดอาจจะติดรูปเก๋ๆนะคะ อันนี้บันไดบ้าน อืม ให้ดูทางขึ้นนะคะ มาลงมาดูกัน เรามาดูห้องน้ำด้านล่างนะคะ เป็นห้องน้ำรับแขกค่ะ อยู่ชั้นล่าง ก็จะมีโถส้วมใน สุขภัณฑ์ชักโครกให้นะคะ อันนี้เห็นกันภาพแบบเด็ดๆไปเลย เห็นไหมคะ สวยงาม ก็คือตามสภาพนะคะ แล้วก็นี่คือห้องครัวฝรั่ง แล้วก็มี built-in ของแบบครัวฝรั่งนะคะ เก็บของมีตู้อะไรให้ อันนี้จริงๆเรามีครัวไทยด้วยนะคะ อยู่ด้านหลัง แต่ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะคะ และนี่ก็คือมีสวนหย่อมมา ชอบจังเลยเดินเล่นสระว่ายน้ำก็ได้ เย็นๆสบาย สวนหย่อมแนะนำเลยค่ะ พาลูกๆมาเล่นได้นะคะ อาบน้ำว่ายน้ำ แล้วแต่ค่ะ ปอมแปมตามสบาย จะใส่บิกินี่ก็ไม่มีใครสนใจนะคะ โอ้ ว้าว บอกเลยนะคะ ขายราคาถูกมาก อยากให้แวะมาเยี่ยมชมค่ะ เป็นบ้านของพี่ต้นน้ำเองนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ โทรนัดหมายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ